ไปดูกันที่ขอนแก่นหน่อยค่ะ มีกิจกรรมหมอเดินเท้าเพื่อประชาชน โดยหมวดเสนารักษ์จากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ายมหาศักดิพลเสพร่วมกับผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมพร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาหนองทุ่มเดินเท้าลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนพบปะให้กำลังใจแล้วก็ไปตรวจสุขภาพให้กับชาวบ้านในกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้ด้อยโอกาสได้เข้าให้บริการตรวจและแนะนำวิธีดูแลสุขภาพไปเยี่ยมให้กำลังใจ คุณทองสาแพงพยอมอายุห้าสิบหกปีคุณชมพวงดอกพวงดอนเคงอายุหกสิบเอ็ดปีท่านนี้เคยผ่าตัดสมองนะคะและคุณทองเขียวหันอายุหกสิบเก้าปีรายนี้พิการทางสายตาค่ะอยู่ที่บ้านวังยาวน้อยหมู่เจ็ดตำบลนาหนองทุ่มอำเภอชุมแพก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดไปตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพกันถึงที่บ้านเลยเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายรวมไปถึงการเดินทางไปพบแพทย์ด้วยค่ะ